เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตป้าไปใส่บาตรก่อนนะคะ ใส่บาตรด้วยกันเด้อสาธุสาธุนะคะ FC ใส่บาตรด้วยกันก่อน วันนี้ ใส่เลยนะคะ เพื่อนมาแต่บิณฑบาตแล้วก็ตั้งบาตรไว้ให้ใส่นะคะ FC กราบพระก่อน กราบพระก่อนนะคะ
หลังมาเปิดประเทศคน เขาเพื่อนลูกสาวคนนี้
แม่นตัวของเพื่อนมือ
บ่มีผู้จัก
ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ รอพระนะคะ อาหารก็เตรียมแล้ว เตรียมที่จะถวายแล้วนะคะ เสียงตำอะไรเนาะตำแตงบ่หรือตำถั่ว ตำมะละกอ โอ้ตำมะละกอนะ เสียงตำนี่โอ้โห
มาเป็นจังได๋เขาเฮ็ดเนาะ
เสียงตำนี้พระอาจารย์ก็มาแล้วนะคะ
เรียบร้อยจะไปเซ็กไหม
โอ้
นั่นน่ะนะ
โอ้จักดูดจังไหนเนาะ
เออเขามีวิธีของเขา
เออหมอเนาะ
หมอ
ซุมเฮาก็บ่แม่นหมอเนาะบ่ฮู้
เขาจะเห็นได้เบิด
หมอ
บริเวณนะคะเนี่ย
ที่ไข่สูงน้ำดีว้า ใส่ยิบยี่สิบสามสิบเกียร
ค่ะ
นี่ก็ทางไปกุฏินะคะ ทางไปกุฏิ โอ้ยนะคะ
เพียงมา
<coughs> ใส่บาตรแล้วก็ป้าคำใสก็จะรอรับบุญนะคะ แล้วก็รับพรนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณค่ะ ก็มาวัดนะคะเนี่ย มีพระองค์เดียวนะคะ